สวัสดีค่ะ เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล เพิ่งวิ่งเต้นเรื่องเอกสาร เสร็จ แล้วก็ เพิ่งได้กินข้าว ข้าวก็ไม่หมดหรอก น้ำก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามัน <laughs> อะไรกับชีวิตเราหนักหนา น้ำพยายามมองคนอื่นที่เขาแย่กว่าเรา พยายามไม่ท้อ พยายาม เข้มแข็ง แต่บางทีมันก็ไม่ไหว นายอยู่คนเดียว ทำงาน เลี้ยงครอบครัว น้าไม่เคยบ่น น้าไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยสักคำ แม้แต่วันที่น้าเหลือตัวคนเดียว น้าก็ยังสู้เลย ไม่มีคนรู้หรอก ว่านาวป่วย นาวมีเงินไหม แต่นาวก็ พยายามเต็มที่เพื่อช่วยตัวเอง ไม่เคยยืมเงินใครเลย ป่วยก็ต้องไปทำงาน แต่นาวไม่คิดว่าการที่เป็นโรคหัวใจของนาว แล้วนาวยังต้องมาเจอกับ โรคมะเร็ง นาวก็ไม่ท้อ หมอก็ยังบอกว่า นาวเป็นเนื้องอกในลำไส้ ถ้ามันจะแย่ หมอบอกว่าให้พยายามรีบรักษาภายใน1 เดือน มันสามารถหายขาดได้ แต่มันต้องใช้เงินเยอะ ซึ่งตอนนี้ เราก็แย่อยู่แล้ว ที่ผ่านมา นาวทั้งโดนทิ้งทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรนาวก็ไม่เคยเรียกร้องขออะไรจากใคร จนมาถึงตอนนี้ นาวก็ไม่เคยเรียกร้องขออะไรจากใครเหมือนกัน แค่กำลังใจเล็กๆที่ยัง ให้มีชีวิตอยู่สู้ต่อไป นาวไม่เคยคิดว่านาวจะแย่ขนาดนี้ และนาวไม่เคยคิดว่านาวจะไม่เหลือใครเลย แต่นาวยังมีตัวนาวเปล่า นาวไม่เคยคิดว่านาวจะต้องมานั่งร้องไห้ใน ถ่ายทอดสดให้คนอื่นดู อันนี้เพื่อจะเอาไปให้ในห้องแลบดูนะคะ แล้วก็เอกสารไม่ส่งตัวทั้งหมด มันก็มีอีกหลายเล่มอะค่ะ แต่ที่สำคัญ การรักษาพยาบาลนะมันราคาแสนกว่าบาท โรงพยาบาลรัฐนะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนมัน5 ถึง 6 แสน แล้วใครจะรักษาเราล่ะ ถามว่าบอกว่าสู้ๆ เราสู้ๆนาวก็สู้ๆนาวพยายามสู้เต็มที่เลยใครจะสู้กับนาวล่ะ เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยมาก แต่ก็ไม่เคยคิดท้อเลยอ่ะ ไม่เคยเรียกร้องไม่เคยโทรบอกแม่บอกป้า ว่าหนู ลำบากหนูเหนื่อย ไม่เคยโทรบอกเลย แค่เงียบๆหายไป นาวก็วิ่งเต้นของนาวอยู่คนเดียว นาวก็ไม่คิดว่านาวจะเป็นโรคนี้ด้วยซ้ำนาวคิดว่านาวเป็นแค่เนื้องอกมันยังจะดีกว่าอีกอ่ะ หมอบอกว่ามันจะลามค่ะถ้าไม่รีบรักษาภายใน1 เดือน มันจะลามขึ้นมาในปอด และทำให้ ไต วายแล้วนาวเป็นโรคหัวใจ เราไม่รู้เหมือนกัน นะ ว่าเราจะสู้ต่อได้ไหม ร่างกายเราจะสู้ต่อได้ไหม ไม่มีใครรู้เลยว่ามันต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อ่ะไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะให้นาวตายไปยังดีสักกว่าที่แบบว่าต้องมาเป็นโรคแล้วเพื่อรอการรักษาแบบเนี้ย แล้วนาวก็ไม่คิดว่าชีวิตนาวจะต้องมาโดนทิ้งแบบนี้ นาวก็ไม่เคยบ่น พยายามสตรองตลอดแบบสู้อยู่คนเดียวตลอดย้ายห้องก็ย้ายคนเดียว ทุกอย่างคนเดียวเหนื่อย นาวไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็พยายามจะสู้ต่อไปแล้วก็พยายามจะเข้มแข็ง ให้ไวเพราะว่าถ้ายิ่งเครียดหมอก็บอกว่ามันจะลาม ถ้าท้อถ้าคิดมากมันก็จะลาม เพราะนาวเองนะเป็นโรคหัวใจด้วยมันก็เสี่ยงต่อการช็อก อีกด้วยอ่ะ แล้วก็ นาวก็ยังเป็น กล้ามเนื้อสะโพกตายแต่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะตั้งแต่ไปทำบุญมาตอนแรกนาวเดินไม่ได้ นางไม่เคยนางเป็นคนไม่ตอแหลค่ะ นางเป็นแล้วก็บอกว่าเป็น นางก็ไม่คิดเหมือนกันว่านางจะเดินไม่ได้นางทำงานไม่ได้เลย เงินเก็บที่มีก็หมด ลูกผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะ นาง คือแบบบางทีมันก็ไม่ไหวอ่ะ แต่ก็แบบ อาการของมันที่เป็นมะเร็งเนี่ยค่ะแล้วก็ ที่นาเป็นเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ก็คือเวลาถ่าย นาปวดมากปวดแล้วเหมือนมีอะไรมาตันๆแบบเหมือนมีอะไรมาสะดุดตรงถ่ายแล้วนาต้องบอกว่านั่งถ่ายไม่ได้ค่ะมันต้องย่อถ่ายนะแต่นาก็ไม่คิดว่า เฮ้ยเราเป็นอะไรอ่ะทำไมมันเจ็บขนาดนี้ยิ่งตอนเป็นประจำเดือนมายิ่งเจ็บมากเจ็บแบบเจ็บจะตายเลยอ่ะ แล้วก็มันก็ balance ทำให้กล้ามเนื้อของนาวตาย ซึ่งมันสาเหตุเกิดมาจาก นาวเป็นมะเร็งปากมดลูก มันทำให้ไปกดทับเส้นประสาทอยู่ไอ้ตรงสะโพกทำให้นาวเดินไม่ได้ ประมาณนี้มันก็ balance กันไปหมดเลยแล้วทีนี้ ไอ้ตัวเนื้องอก ที่มันอยู่ในลำไส้ใหญ่ อีกแล้วนางก็เป็นโรคหัวใจอีก แล้ว ไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วอะ ถ้ามันถึงเวลาที่มันจะต้องไปก็ให้มันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะหมอก็เป็นคนพูด ว่า นางเป็นโรคหัวใจนางต้องกินยารักษา ตัวมดลูก คือมันก็แบบมันก็ต้านกันอยู่แล้วไงแล้วหมอก็บอกว่าจะไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ นางอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวจริง อยู่คนเดียวแบบ ไม่มีใครเลย แต่นางก็ไม่เคยบ่นแล้วก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครเลยจริงๆอ่ะ เราพยายามทำงานแล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองเพราะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วยเหลือตัวเองตลอด ก็ยังโทรไป คุยกับแม่ คุยกับน้อง แต่น้องยังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่แม่รู้แม่ก็แบบ เครียดอ่ะ แล้วคือนาวเป็นหัวหน้าครอบครัวไง แล้วแบบ นาวต้องมาเจ็บอ่ะ แล้วที่บ้านล่ะ ดีนะน้องแบบยังได้ทำงานแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังโอเคหน่อย ก็ยังแบบพอเป็นที่พึ่งให้แม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้านาไม่อยู่หรือว่านาเป็นอะไรไป ยังมีน้อง เพราะที่บ้านเรามันไม่ได้ปกติไง ป้านาก็เป็นอัมพฤกษ์แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว พี่ชายเรา ก็สติฟันเฟือนแล้วค่ะ ซึ่งเอา แม่ แล้วก็น้อง ก็ช่วยกัน ตลอดประคับประคองซึ่งไม่มีใครอยากจะพูดว่า ให้ครอบครัวเราเป็นอย่างนี้ครอบครัวเราลำบากอย่างนี้อย่างนี้ไม่อยากบอกไม่มีใครอยากบอกหรอก พยายามทำเต็มที่อ่ะจะให้เต็มที่เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคนที่เข้มแข็ง ก็คือ นาว คนที่เป็นหัวหลักคนที่ เป็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือนาว ถ้าไม่มีนาว นาวก็ห่วงแม่ ห่วงแม่ห่วงน้องห่วงหลานอะไรอย่างเงี้ยหลานก็ยังเล็กอยู่อ่ะ แล้วก็ยังจะมีหลานเพิ่มมาอีกคนนึงอ่ะ นาวก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ก็แบบ ขอบคุณนะคะกำลังใจทุกคนที่ ส่งกำลังใจมาในเฟซคือมันก็ ทำให้เดินต่อไปได้อะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้งานมันน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแต่นาวก็ไม่เคยมานั่งบ่นว่านาวแบบท้อว่าเหนื่อยว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยพูดให้แม่ฟังว่าแม่หนูเหนื่อยอะ แม่หนูแบบหนูไม่อยากทำแล้วอะไม่เคยพูดเลย ไม่เคยพูดให้แม่ฟังเลย มีแต่แบบถามว่าแม่ต้องใช้เท่าไหร่ มันยังไงอะไรยังไง แค่นั้น แต่ตอนนี้นาวตันนะไม่รู้จะทำยังไง กับร่างกายของนาว พยายามจะเข้มแข็ง ให้มันโอเคที่สุด มันจะได้แบบไม่ทรุดลงไปมากกว่านี้ ก่อนหน้านี้มันทรุดมากคือผอมมากแล้วแบบเดินไม่ได้ คือแย่แย่แย่มากแย่จริงๆซึ่ง บางคนเขาก็หาว่าเราแบบสตออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่สตอพี่ไม่รู้จะสตอทำไมไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากแบบว่า มีใครไหมที่บอก ไม่อยากเดินไม่ได้ไม่อยากทำงาน มีไหมอะมีบ้างไม่มี มีแต่คนว่าเอ้ยฉันเมื่อไหร่จะเดินได้ฉันอยากจะทำงานฉันอยากจะหายฉันอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมเว้ย ฉันไม่อยากป่วยเว้ย อยากมีงานทำอะไรเงี้ยอยากทำงาน แม่กับป๊าก็ได้แบบว่า โอเคสักทีนึงหวังแค่นี้ไม่ได้หวังอะไรเลยทำประกันชีวิตก็แบบโง่ไง ทำแต่ประกันชีวิต กลัวตัวเองตายอย่างเดียว ไม่ได้ทำเจ็บป่วยไว้เลยไง สรุปเป็นไงส่งไปตั้งหลายปี ไม่ได้อะไรเลย แล้วห่วงแต่ก็ ห่วงคนอื่นห่วงแม่ห่วงป๊าว่าถ้าเราตายมายังได้เงินน้องก็ทำอุบัติเหตุตายเหมือนกันตัวน้องก็ ทำแบบไม่ได้ทิ้งงานส่งมาตั้ง 4-5 ปีแล้วอะ ซึ่งตอนนี้ไม่ส่งแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาเก็บเงินรักษาตัวเองอะ คือที่ทำงานมา ก็ ยังดีที่แบบว่า ได้ให้เงินแม่เยอะมากแบบซ่อมรถนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดให้เงินเดือนแม่อะไรเยอะเยอะมากมีแต่เดือนที่แล้วนาวไม่ได้ให้เงินแม่เลย เพราะว่านาวต้องเอาเงินมารักษาตัวเอง แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นกด้วยที่แบบช่วยนาวซื้อกล้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะนาวต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลตัวเอง คือนาวไม่อยากพูดเลยจริงๆถ้ามันไม่เต็มที่แล้วอะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะแล้วขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังใจ และนาวพยายามจะเข้มแข็งแล้วก็ สู้ต่อ ถามว่ามันหายไหมหายค่ะแต่ว่า มันไม่ได้เป็นแค่มะเร็งอย่างเดียวไงคะ มันเป็นอย่างอื่นรวมๆกันด้วย ก็เลยไม่รู้จะอะไรยังไงแต่พยายามจะเข้มแข็งแล้วก็ให้มันพ้นจากสภาวะอะไรที่มันแย่ๆแบบเนี้ยคือ มันแย่มากนาวว่าปีที่แล้วแบบที่นาวโดนเรื่องคลิปโดนเรื่องอะไรเนี่ยมันแย่ยอดแย่แล้วแต่นาวยังมีคนข้างๆอะ แต่ปีเนี้ย นาวไม่มีใครเลย นาวยืนคนเดียวจริงๆยืนลำพังจริงๆแล้วก็สู้ลำพังจริงๆสู้จนแบบ ไม่มีตังค์สักบาทอะ แต่ก็ต้องสู้อะ โดยที่ไม่ต้องบอกคนอื่น โดยไม่บอกคนอื่นไม่ยืมคนอื่นเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยให้คนอื่นลำบากเลย ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะคะพี่ๆที่ให้กำลังใจนาวแล้วนาวพยายามสู้ต่อไปแล้วก็ ร่างกายนาวก็พยายามจะรักษาตัวเองอะไรที่มันไม่ควรกินก็จะไม่กิน ค่ะ แล้วนาวก็จะ นาวกินผักนะแต่ทำไมมันก็ยังแบบ งงอยู่เหมือนกันแล้วนะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเนื้อหมู เป็นคนที่ไม่กินเนื้อเป็นคนที่ไม่กินหมู กินแต่ปลาผัก แต่ทำไมเป็นเราไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ก็คือมันเป็นไงคะ กรรมพันธุ์ไงยาย น้าคือทางญาติญาติเป็นหมดเลยเป็นมะเร็งยายนาวก็เป็นมะเร็งเสียค่ะ ประมาณนี้มันก็เลยแบบเหมือนแบบว่ากรรมพันธุ์กันมาค่ะแล้วก็น้าก็ตัดมดลูกอะไรเงี้ยเพราะ เป็นมะเร็งได้ตัดมดลูกแต่นาวมันตัดไม่ได้ หมอบอกตัดไม่ได้ค่ะ มันต้องยิงแสงอย่างเดียวแล้วรวมทั้งแบบลำไส้นาวก็เป็นเนื้องอกด้วย คืองงไปหมดแล้วเป็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะ ถ้ายังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่เคยอยากจะมานั่งร้องไห้ให้ใครเห็นมันก็แบบ ไม่ไหวแล้วก็แบบ บางทีแบบอยากระบายอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เลยแบบ บางทีมันก็มีแบบว่าเหนื่อยบ้างแบบเสียใจบ้างแต่ก็ไม่ได้ท้อนะที่ร้องไห้นะไม่ได้ท้อแต่เสียใจว่าทำไมแบบเฮ้ย พายุ คือแบบพายุของเราไม่ทำไมไม่จบสิ้นสักทีวะ อะไรแบบเนี้ย ครั้งนี้คือถือว่าเป็นแบบ เป็นลูกสุดท้ายอ่ะเป็นมรสุมที่แบบแรงที่สุดแล้วกับชีวิตนาว ถ้า มันไม่ไหว ก็ อยู่ให้มันเปลืองเลยก็ให้มันแบบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนาวว่ายังจะดีกว่าที่แบบต้องมาเสี่ยงการรักษาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบ คนที่ข้างหลังเขา ยังโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไงก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเรา ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตลอดขอบคุณที่ให้กำลังใจเราตลอด ขอบคุณสำหรับข่าวต่างๆขอบคุณ ที่มันทำให้นาวเข้มแข็งได้จนทุกวันนี้ ถ้านาวไม่โดนแบบ ขนาดนั้นนาวก็คงไม่เข้มแข็งจนทุกวันนี้แล้วค่ะตอนนี้ก็ยังแบบก็ยังสตรองอยู่แต่รู้สึกว่าเสียใจว่า ทำไมไม่แห้งแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไงก็ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ คนที่ แบบกลัวหรืออะไรเงี้ยก็รีบไปตรวจภายในบ่อยๆนะคะว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันตรวจภายใน แล้วก็ เรื่องที่เป็น เนื้องอกในลำไส้อ่ะเราพอสังเกตว่าทำไมตัวเองเป็นคนบอกว่ากินแล้วถ่ายกินแล้วถ่ายกินแล้วถ่ายเลยกินแล้วถ่ายเลยระบบย่อยดีมากๆเราก็ไม่เข้าใจพอสรุปสุดท้าย ก็เป็นเนื้องอกในลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็ลองสังเกตตัวเองแล้วก็ปรึกษาแพทย์นะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้แล้วก็อย่าใช้ชีวิตจนเปลืองเกินไป งานก็ทำแต่พอเหมาะพอดีอย่าหักโหม จนเหมือนนาวพอมาเป็นแล้วคือมันมารุมเร้าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย รักตัวเองให้มากๆค่ะ หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ